งานนี้ต้องบอกว่าเดินหน้าไม่มีถอยนะครับสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเพื่อต้องการยุบทิ้งสมาคมของคุณศรีสุวรรณ หรือว่าสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทนายอนันต์ชัยได้เผยแพร่ภาพนะครับว่าเดินทางไปพบกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แล้วเพื่อให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยเซ็นเอกสารบางอย่างคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเซ็นเอกสารที่ว่านั้นเนี่ยนะครับเขาดำเนินการอะไร ทนายอนันต์ชัยบอกว่าวันนี้ผมมาพบท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับเพื่อทำและก็มอบอำนาจให้ผมยื่นหนังสือร้องเรียนถอนชื่อสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกจากทะเบียนสมาคมต่ออธิบดีกรมการปกครองในฐานะที่เป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวนแปดแฟ้มด้วยกัน แปดแฟ้มนะฮะ ผมอยากจะบอกนายศรีสุวรรณจรรยาว่าการที่เราจะร้องเรียนใครสักคน องค์กรใดองค์กรหนึ่งควรมีข้อมูลและก็ศึกษาข้อเท็จจริงให้ถ่องแท้เสียก่อนไม่ใช่สักแต่จะร้อง ไม่ใช่สักแต่จะร้อง โดยใช้กระดาษไม่กี่แผ่นเพราะหากการร้องเรียน ไม่เป็นความจริงตามที่ร้องชื่อเสียงและเกียรติยศของวงศ์ตระกูลบุคคลที่ร้องเรียนต้องย่อยยับพินาศสิ้น ย่อยยับพินาศสิ้น ไม่สามารถแก้ไขเยียวยากลับคืนได้เพราะข่าวที่เสนอไปแล้วก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงทั้งทางร่างกายจิตใจรวมไปถึงทรัพย์สินเงินทองด้วยผมจะไม่ยอมโหคำนี้ชัดนะ ผมจะไม่ยอมให้คุณศรีสุวรรณทำเช่นนี้อีกพรุ่งนี้บ่ายสองโมงเจอกันที่กระทรวงมหาดไทยแล้วจะรู้ว่านรกมีจริงลงชื่อทนายอนันต์ชัยทนายกระดูกเหล็ก คุณผู้ชมครับ คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องส่งทีมข่าวไปติดตามตรวจสอบนะครับว่า สาเหตุเอ่ออันนี้สำคัญสาเหตุที่จะใช้เป็นเหตุผลนะครับในการยุบสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นสาเหตุอะไรแต่ถ้าฟังเบื้องต้นเนี่ยทนายอนันต์ชัยให้ไกด์แต่เพียงว่า เวลาคุณไปร้องคนนั้นคนนี้เนี่ยนะ เอ่อคุณต้องตรวจสอบข้อมูลให้มันมีตื้นลึกหนาบางให้มันชัดเจนเพราะว่าบางครั้งไปร้องเรียนเขาเนี่ยนะครับทำให้ชื่อเสียงทำให้ภาพลักษณ์ทำให้อะไรของเขาเนี่ยมันเสียหายไปแล้วเพราะมันออกเป็นข่าวไปแล้วมันเสียหาย แล้วพอผลในการตรวจสอบพบว่าไม่มีความผิดเนี่ย มันก็ เหมือนกับไปทำลายเขาแล้วอะนะคุณไม่ดูหน้าดูหลังถ้าถ้าผมฟังตามนี้ ไม่แน่ใจว่าจะหมายถึงเคสของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หรือเปล่าจำได้นะฮะที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่ดินของแกแล้วแกก็ออกมาบอกว่าโหเรื่องมันจบไปแล้วจบไปนานแล้วนะ แล้วเอามาเปิดเผยใหม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงแกหรือเปล่าไม่ได้ดูหน้าดูหลังข้อมูลข้อเท็จจริงเอะอะร้องเอะอะร้องเนี่ยพอคนอื่นเขาเสียหายไปแล้วเนี่ยคุณรับผิดชอบเขายังไง นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่านี่ผมเดานะ นี่ผมเดาแต่ถ้าย้อนกลับไปฟังพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกว่า เวลาคุณศรีสุวรรณเนี่ยทำในนามสมาคมเนี่ยนะครับเวลาได้เงินได้ทองมาเนี่ยเข้าสมาคมหรือเปล่า มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็เวลาจะออกไปทำแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันมีการประชุมงานองค์มติการมอบหมายกันหรือไม่หรือคุณศรีสุวรรณทำในนามของส่วนตัวแล้วไปอ้างสมาคมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะมีการร้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาดูนะครับเปิดหน้าเปิดตาออกมาชัดเจนว่างานนี้ใส่เกียร์เดินหน้าไม่มีถอยครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับเราสั่งเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับหนึ่งชุดเราขายแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox page Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่อ่ะพูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้งสามร้อยห้าสิบกรัมเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ เอ่อพอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง เอ่อ เอ่อการพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ไม่ไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ